ตอนที่ผมเห็นหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ บอกตรงๆว่า ก็มีความตื่นเต้นนะ เพราะว่า เมื่อคิดย้อนหลังไปเมื่อ ประมาณเกือบ10 ปีก่อนนะฮะ ผมมักจะพบว่า ผู้นำจีนเนี่ย ในพักหลังๆนี้ชอบพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยอยู่เรื่อยเลยนะครับ ทีนี้ เขาก็พูดว่าประชาธิปไตยนี่มันสิ่งสำคัญประชาธิปไตยนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วผมก็คอยดูว่าเอ๊ะหรือว่าจีนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็ยังเป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับ ครั้นจะมองไปถึงเรื่องของการปรึกษาหารือเนี่ย เมื่อสักครู่นี้คุณหมอสมศักดิ์ก็พูดไปแล้วว่า จีนเนี่ยได้มีการแก้รัฐธรรมนูญนะฮะให้สีจิ้นผิง เป็นผู้นำไปจนกว่าจะสิ้นชีพ นะครับ ผมใช้คำนี้นี่คือ แปลจากภาษาจีนนะคือหมายว่าเป็นจนตายเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าถ้าหลัง ระหว่างที่ ยังไม่สิ้นชีพเนี่ยเกิด ป่วยหนักเนี่ย จะทำยังไงนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็ยิ่งห่างไกลจากสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตย ออกไปไกลนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมดูจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมก็พยายามค้นหาอีกว่า เอาละ ตัวของหนังสือนั้นได้พูดถึง ประชาธิปไตยของ โลกตะวันตก ซึ่ง ผมก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าก็คงเป็นบรรยากาศที่มีสิทธิเสรีภาพอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ แล้วเปรียบเทียบกับกรณีของจีน ผมก็เลยพยายามมองหาว่า แล้วจีนเนี่ย เขาแสดงออกหรือมีท่าทีอย่างไรนะครับ ต่อประชาธิปไตยแบบเสรีนะฮะที่เป็นแบบตะวันตกอะถ้าเกิดมันมีขึ้นในประเทศของเขา ผมคิดว่ามันมีเหตุการณ์อยู่สองเหตุการณ์นะครับ ที่มีความใกล้เคียงแล้วก็ ในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้กล่าวถึง เหตุการณ์หนึ่งก็คือมันเกิดขึ้นราวๆกลางทศวรรษ 1960 ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พรรคคอมมิวนิสต์ก็เปิดโอกาส ให้ ปัญญาชนนักวิชาการหรือชาวจีนทั่วไปเนี่ย ได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็น แล้วเปรียบเปรยว่าขอให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นเนี่ยเหมือนกับ ดอกไม้ร้อยดอกบานสะพรั่งพร้อมๆกันเนี่ยแล้วเขาเรียกตอนนั้นว่าการรณรงค์ขบวนการร้อยบุปผา ก็ปรากฏว่า ก็มีนักศึกษา นักวิชาการปัญญาชนชาวจีนสมาชิกพรรคผู้ปฏิบัติงานพรรค ต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคัก นะครับ ทีนี้ ไอ้บรรยากาศอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราเปรียบเทียบแล้วมันก็คล้ายๆกับ บรรยากาศของการแสดงเสรีภาพในโลกเสรีประชาธิปไตย แต่ปรากฏว่า พอมีการปล่อยให้มีการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีไปเช่นนั้นในระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ในที่สุดพรรคคอมมิวนิสต์ก็ต้องจำกัด ให้ยุติการรณรงค์ขบวนการร้อยบุปผานั้น พร้อมกันนั้นก็มีการจับ นักวิชาการปัญญาชน ไม่น้อยนะฮะ จับกุม โดยมีข้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะฮะเช่น เป็นปฏิปักษ์ปฏิวัติมั่ง ต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์มั่งอะไรอย่างนี้นะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยในสุดก็นำมาสู่ ที่นักจีนศึกษาวิเคราะห์เรียกกันว่า กับดักของเหมาเจ๋อตงนะฮะเหมาแทรปนะครับ คือหมายว่า ไปวางกับดักให้คนออกมาแสดงความเห็นจะได้รู้ว่าคนนี้เป็นคอมมิวนิสต์หรือไม่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับพอใครไม่เป็นคอมมิวนิสต์ก็ถือโอกาสจับ นะครับ ไอ้นี่ก็เป็นครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะทำให้เห็นเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า ถึงที่สุดแล้วเนี่ย จีนคงรับไม่ได้กับ บรรยากาศประชาธิปไตยแบบในโลกเสรีตะวันตกนะหรือ แบบ เสรีประชาธิปไตยแบบที่เรารู้ๆกันนะครับ เหตุการณ์นี้ผมเข้าใจว่า ทางการจีนไม่มีกฎหมายในการห้ามพูดนะครับแต่ผมไม่พบ ผมพยายามหานะคือเนื่องจากอ่านไม่ทันเนี่ยผมไม่พบนะครับว่า ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้ตรงไหน ฉะนั้นผมก็เลยตีความเอาว่า มันเป็นสิ่งที่ทางการจีนก็ไม่อยากจะพูดถึงมัน อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่มีบรรยากาศคล้ายๆกับเหตุการณ์แรกแต่เหตุการณ์นี้เนี่ยทางการจีน ออกกฎหมายว่าห้ามพูดนะครับนั่นคือกรณีนองเลือดที่เทียนอันเหมิน ซึ่งเราก็จะพบว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ย การแสดงออกของ กระบวนการนักศึกษาจีนเนี่ยก็เป็นไปอย่างเสรีจริงๆนะครับ แต่ก็เป็นไปอย่างที่คุณปัทวีพูดนะครับก็คือว่าถ้าเราไปดูข้อเรียกร้องของนักศึกษาในเวลานั้นเนี่ย เราก็ไม่พบนะว่า เขาจะเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง จริงๆข้อเรียกร้องนั้นมีอยู่ 6-7 ข้อนะครับ ก็มีข้อที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่ข้อนะเช่น ให้รัฐบาลเปิดให้มีเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ นะครับแต่ไม่มีข้อไหนที่เขาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงระบอบ ทางการเมืองนะครับแต่ในที่สุดกระบวนการนี้ก็ถูกปราบ แล้วก็จบลงอย่างน่าเสียใจนะฮะคือจบลงด้วยการนองเลือด แต่เหตุการณ์นี้นี่แหละนะครับที่ เป็นเหตุการณ์ที่ทางการจีน ไม่ให้พูดถึง เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย จะไม่มีการพูดถึงเหตุการณ์นองเลือดที่เทียนอันเหมินนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้นี้ผมยกตัวอย่างมา2ตัวอย่างเนี่ยก็เลยทำให้เรารู้เลยว่า ประชาธิปไตยในประสบการณ์ของจีนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ย เราก็คงไม่อาจได้เห็นประชาธิปไตยที่เป็นแบบที่เราเห็นในโลก เสรีประชาธิปไตย นะครับ ดังนั้น ผมก็พยายามดูอยู่ต่อไปนะว่าถ้าฉะนั้นแล้วประชาธิปไตยในประสบการณ์ของจีนเนี่ยเป็นอย่างไร ผมก็พบว่า ถึงที่สุดแล้วเนี่ย ทำให้ผมต้องย้อนกลับไป ดูงานนิพนธ์ของเหมานะครับ มันมีคำที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยมันมีคำสำคัญอยู่สองคำนะครับ คำหนึ่งคือคำว่า เผด็จการประชาธิปไตยประชาชน ฟังแล้วมันอาจจะงงนะครับแต่ ก็มีคำอธิบายว่า ถ้าเป็นเผด็จการนี่หมายถึงว่า เป็นเผด็จการโดยพรรคคอมมิวนิสต์ เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดแต่เพียงพรรคเดียวนะครับ ที่เป็นประชาธิปไตย เนี่ยหมายถึงว่า ภายในพรรคของเขานะครับ ก็มีบรรยากาศของความเป็นประชาธิปไตยจริงๆคือเวลาจะมีการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเช่นเขาจะมีการประชุมสมัชชาพรรคก็ดีหรือมีสภาผู้แทนประชาชนก็ดีเนี่ยเวลามีการอภิปรายกันนะครับ เขาก็จะให้มีการแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่นะครับเหมือนกับ อยู่ในบรรยากาศของโลกเสรีประชาธิปไตย แต่ว่าคนที่มีสิทธิในการใช้ประชาธิปไตยแบบนี้เนี่ย มันจำกัดคือไม่ได้ขยายไปสู่ระดับประชาชน หรือประชาสังคม คือจะใช้กันเฉพาะในหมู่คนที่เป็นสมาชิก พรรค ในหมู่ของคนที่เป็นสมาชิกสมัชชาของพรรคในหมู่ของคนที่เป็น ผู้แทน ในสภาผู้แทนประชาชน นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็มีอีกคำหนึ่งแต่ไม่ผมยังไม่จบนะขอทานโทษนี่คือประชาธิปไตยในความหมายของเขา แต่ว่า เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยอย่างไรนะฮะ เหมาก็อธิบายว่าเป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำเพื่อประชาชนส่วนใหญ่ ฉะนั้นถ้าประชาธิปไตยหมายถึงว่าการทำอะไรเพื่อคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตย พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็เป็นประชาธิปไตย นะแล้วเขาก็เลยเรียกระบอบนี้ว่าเผด็จการประชาธิปไตยประชาชน นะครับก็คงตอนนี้เข้าใจว่าน่าจะมีจีนมีเวียดนามนะครับมีลาวที่อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ คิวบาด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นคำสำคัญคำหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยซึ่งในหนังสือเล่มนี้ ไม่ได้กล่าวตรงๆนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้พบเลยก็คือ สิ่งที่อาจารย์ธีรณะได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือคำว่าประชาธิปไตยรวมศูนย์ ประชาธิปไตยรวมศูนย์นี่แหละคือวิธีการประชาธิปไตยของพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะนั่นก็คือมันเป็นการใช้กันภายในหน่วยของพรรค เท่านั้นนะครับ แล้วเขาก็มีเกณฑ์ของเขานะครับว่า ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ แล้วก็เวลาแสดงความคิดเห็นเนี่ยจะต้องพูดให้มันหมดเปลือกคือห้ามกักเอาไว้นะครับไม่ใช่ว่าพอลงมติแล้วมาพูดทีหลังว่าโอ้ยังไม่ได้พูดอย่างนั้นไอ้นี่ไม่ได้ คือเขาในเมื่อเขาให้พูดอย่างเต็มที่ และที่สำคัญก็คือประชาธิปไตยรวมศูนย์เนี่ยก็คือเสียงส่วนน้อยเนี่ยต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่และปฏิบัติตามเสียงส่วนใหญ่ ตรงนี้ที่มันแตกต่างไปจาก ประชาธิปไตยของโลกเสรี นั่นก็คืออะไร พอเขาถกเถียงกันยังไงแล้วเนี่ยมันมีเสียงส่วนใหญ่กับเสียงส่วนน้อยใช่ไหมครับเสียงส่วนน้อยแพ้ เสียงส่วนน้อยต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่หมายถึงว่า เขาก็เอามติของเสียงส่วนใหญ่เนี่ยไปปฏิบัติเสียงส่วนน้อยซึ่งไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ต้องปฏิบัติด้วย ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้เขาก็อยู่ไม่ได้นะ ซึ่งมันไม่เหมือนกับประชาธิปไตยของโลกเสรี เรามีพรรครัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านใช่ไหมเวลาลงมติอะไรออกมาแล้วเนี่ย พรรครัฐบาลเป็นเสียงส่วนใหญ่ก็ทำไปพรรคฝ่ายค้านเขาไม่จำเป็นต้องไปทำตามด้วย นะครับซึ่งมันไม่เหมือนกันตรงนี้ เขาถึงเรียกว่านี่คือประชาธิปไตยรวมศูนย์นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ ถ้าเราถามว่า ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะเรียกว่าประชาธิปไตยได้ไหม ผมคิดว่านี่เป็น สิ่งที่ ท่านผู้เข้าร่วมเสวนาวันนี้ที่พูดก่อนผมนะ ผมคิดว่าได้พูดเรื่องนี้ไปแล้วก็คือหมายความว่าหรือว่ามันจะเป็นทางเลือกหนึ่ง แต่จริงๆแล้วไอ้ประชาธิปไตยรวมศูนย์ก็ดีหรือ เผด็จการประชาธิปไตยประชาชนก็ดีเนี่ยจริงๆแล้วจีนก็ประยุกต์มาจาก รัสเซียสมัยที่รัสเซียเป็นคอมมิวนิสต์โดยเฉพาะ ความคิดของเลนินนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจึงไม่แปลกนะครับที่หนังสือเล่มนี้เนี่ย จะบอกว่าสิ่งที่เป็นประชาธิปไตยในจีนเนี่ยเขาอยากจะเรียกว่าประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือ นะครับ ซึ่งถึงตรงนี้ผมก็ขอขยายความจากสิ่งที่ ท่านอาจารย์อเนกได้พูดไปตอนต้นนะครับ พอดีผมก็ศึกษาเรื่องนี้พอดีก็คือในช่วงที่จีนอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเขาเรียกว่ายุคตำนาน ซึ่งอาจารย์อเนกท่านก็ได้เอ่ยชื่อ บุคคลบางคนที่อยู่ในยุคตำนานเนี่ยเป็นเรื่องจริงครับ ว่า ในยุคตำนานเนี่ย ถ้าเราจะใช้คำว่าจีนมีประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือเนี่ยก็คงจะไม่ผิด คือพอมีผู้นำคนหนึ่งนะครับก้าวขึ้นมานะครับ แล้วก่อนที่ผู้นำคนนี้จะเสียชีวิตหรือรู้ตนว่าแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเรียกพวกชนเผ่าต่างๆมาประชุมร่วมกันและอภิปรายกันว่าเนี่ยต่อไปเราจะเลือก ใครมาเป็นผู้นำคนต่อไป อันนี้ก็คือรูปแบบหนึ่งของประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือนะครับ จนกระทั่งมาถึง ราชวงศ์แรกของ ยุคต้นประวัติศาสตร์ ต้นประวัติศาสตร์นี่มันมีอยู่3ราชวงศ์นะคือเซี่ยซางโจว กษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์เซี่ยเนี่ย นะครับ เป็นคนที่ ยกเลิกไอ้ระบบนี้ มาเป็นระบบสืบสันตติวงศ์ตั้งแต่นั้นมาจีนก็เลยมีระบบ กษัตริย์เรื่อยมาแล้วก็พอมาถึงสมัยจินซีฮ่องเต้เนี่ยก็เป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช นะครับเพราะฉะนั้น กรณีของจีนเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับของอินเดียซึ่งมีระบอบสามัคคีธรรมก็เป็นประชาธิปไตยในรูปแบบหนึ่ง ผมเดาเอานะครับว่า ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับคือคุณฝานหนิงเนี่ย หรือแม้แต่พรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ย อาจจะศึกษาประชาธิปไตยของจีนในยุคนั้น คือยุคโบราณแล้วจึงออกมาเป็นคำว่าประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือนะครับแล้วประชาธิปไตยแบบนี้ ก็คงจำกัดในการใช้สิทธิ์เนี่ย เฉพาะของคนที่อยู่ในแวดวงชนชั้นนำคือหมายถึงสมาชิกพรรค หรือผู้ปฏิบัติงานของพรรค เท่านั้นนะครับ แต่ถามว่าประชาชนได้อะไรก็ต้องย้อนกลับไปดูที่สิ่งที่เขาเรียกว่าเผด็จการประชาธิปไตยประชาชน เพราะสิ่งที่เขาทำกันเนี่ยกำหนดออกมาเป็นนโยบายในการพัฒนาประเทศเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาทำเพื่อประชาชนถ้าอะไรที่ทำเพื่อประชาชนมันคือประชาธิปไตย มันก็คือประชาธิปไตยในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าหลายๆท่านที่พูดก่อนผมเนี่ย ตั้งข้อสังเกตตรงนี้เอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคำถามสำคัญก็คือว่า ถ้าฉะนั้นเราจะยอมรับหรือจัดเอา สิ่งที่ เป็นประชาธิปไตยในนิยามของจีนเนี่ย มาอยู่ในนิยามประชาธิปไตยได้ด้วยหรือไม่ ตรงนี้ต่างหากที่ผมคิดว่า เป็นคำถามที่สำคัญนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะ ไม่แปลกเลยนะครับว่า ทุกวันนี้ในจีนก็มีคนที่มีความคิดประชาธิปไตยแบบโลกเสรีนะ แต่เขาจะถูกจำกัดสิทธิ์ คือไม่สามารถแสดงออกได้นะครับ ไอ้ประเภทแบบแสดงออกแบบเทียนอันเหมินหรือขบวนการร้อยบุปผาที่ผมกล่าวไปเนี่ยก็จะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูต่อไปว่าจีนจะทำประชาธิปไตยแบบที่มีการปรึกษาหารือกันนั้นทำต่อไปได้อย่างไรนะครับ ฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยหนังสือเล่มนี้ที่ผมดูนะฮะ มันสำหรับผมมันมีประโยชน์แน่เพราะผมศึกษาเรื่องจีน คือไม่ต้องไปหาคำตอบอีกต่อไปว่าที่ผู้นำจีนบอกว่า ประชาธิปไตยนั้นมีความสำคัญนั้นสำคัญอย่างไรผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้ตอบเรานะครับ ฉะนั้นจากนี้ไปก็ต้องดูว่า จีน จะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ตัวเองเรียกว่าประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือหรือไม่นะครับผมก็มีความเห็นเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ